ค่ะวันนี้เรามากิน ร้านส้มตำ3อกันนะคะ ไปดูจระเข้กัน
นี่นะคะ ที่นั่ง ร้านดูดีเลย เนี่ยค่ะ เป็นครัวเปิดนี่ พาไปดูรอบร้าน บรรยากาศดี จระเข้มีเสียงด้วยค่ะ ว้าว
นี่เราไป
เด็กๆว่าไงบ้างคะ
น่ากลัวโหด
อุ๊ย จระเข้มีเสียงด้วยอ่ะ
ต่อไปไปดูนกแก้วกันค่ะ นกแก้วค่ะ
นี่เราตรงไหนคะ อุ๊ยมีเสียงด้วยเหรอ
ไหนอะ ไหนนะผีเสื้อ ไอ้ที่ไหนนะผีเสื้อ ผีเสื้อ จะไปดูตกไฟ
บรรยากาศดี นี่กระดูกหมูร้านตำ3อ มันน่ากินมากนี่เดี๋ยวให้ดู อร่อยมากถ้ามาต้องมาร้านนี้ต้องสั่งนี้เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยชอบมากเขาจิ้มกับน้ำจิ้มนี้ นี่น้ำจิ้มแจ่ว นี่ อร่อยมากนี่เลย อืม
แม่ทำอะไร